สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีนะคะ วันนี้มีอะไรให้ได้ชมนะคะ วันนี้มาดูต้นบอนสีต้นนี้นะคะ จริงๆต้นนี้เขาสวยมากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วทีนี้มาดูนะคะ นี่ค่ะ เพลี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เต็มโคนเลยค่ะ โอ้โห นี่ไม่ได้เปิดไปกี่วันเองนะคะ ดูสิคะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงจากก้านใบบอนสีนะคะ แล้วบอนสีก็จะค่อยๆใบหงิกใบงอนะคะ โอ้โห ไม่ได้เลยนะคะ ไม่เปิดตู้ไม่กี่วันนะคะ เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้องขยันเปิดตู้หน่อยนะคะ ไม่สวยเลยบอนสี บางทีช่วงอากาศหนาวๆนะคะ เราก็ไม่อยากจะเปิดตู้เห็นไหมคะ บอนสีสวยๆเรา นี่ เจอเพลี้ยลงนะคะ ต้นนู้นนู่น เดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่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 เห็นไหมคะ โอ้โห มาเต็มเลย เพลี้ยนะคะนะ คราวที่แล้ว ถ้าเพลี้ยลงแบบนี้นะคะ เราก็โรยสตาร์เกิลจีไปนะคะ แต่ว่าบางทีสตาร์เกิลจีเขาก็หมดฤทธิ์นะคะ เขาก็จะมาขึ้นใหม่ต้องคอยดูนะคะ พอเราเทราดลงไปนะคะ โรยลงไปนะคะ เพลี้ยก็จะไม่ยุ่งกับต้นบอนสีแต่ว่าถ้าเขาหมดฤทธิ์เมื่อไหร่นะคะ เขาก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ เพลี้ยหรือว่าไรแดงกับบอนสีนี่เป็นของคู่กันนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จนะคะ เราก็จะโรยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ โรยเม็ดสีแดงๆนะคะ ลงไป เขาก็จะดีขึ้นเองนะคะ เพลี้ยก็จะหายหมด เดี๋ยวมาชมต้นนี้นะคะ ศัตรูของบอนสีก็คือเพลี้ยนี่แหละค่ะ บอนสีนะคะ ต่อให้ใบเขายุบไปนะคะ แล้วถ้าเจออากาศดีๆ เจอฝนเจอสภาพอากาศดีๆ เขาก็จะขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเจอเพลี้ยนะคะ โอกาสที่จะขึ้นมาสวยนี่ยากมากนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ที่เห็นเป็นข้าวเม็ดๆนะคะ ก็คือเทน้ำซาวข้าวเข้าไปนะคะ ก็เลยมีเม็ดข้าวอยู่ด้วยนิดนึง หลวงราชเสน่หาอยู่นอกตู้นะคะ นี่สวยงามเลยทีเดียว สีแดงแป๊ดเลยนะคะ แล้วก็ มณีล้อมเพชรแผลง ต้นนี้อยู่ในตะกร้านะคะ หยิบจับมาให้ได้ชมความสวยความงามของเขานะคะ เดี๋ยวจะพาชมอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนั้นก็สวยงามเลยทีเดียว นี่ ต้นนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ นางรากสดนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ออกหลอดมาเรื่อยๆนะคะ แดงซีกหนึ่ง น้ำตาลซีกหนึ่ง น้ำตาลเขียวนะคะ นี่แหละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะโรยสตาร์เกิลจีนะคะ บอนสีนะคะที่เขา มีเพลี้ยขึ้นนะคะ เผลอไม่ได้นะคะ เพลี้ยนี่ ทำลายบอนสีเลยนะคะ ต่อให้กอใหญ่สักแค่ไหนนะคะ ถ้าเจอเพลี้ยลงนี่ ไม่เหลือนะคะ ใบเขาจะหงิกงอนะคะ อย่างอยู่นอกตู้นี่นะคะ เราก็ พยายามดูนะคะ บางที 2-3 วันนี่ ถ้าไม่ได้ดูนะคะ ขึ้นเต็มโคนนะคะ เราต้องรีบโรยสตาร์เกิลจี เม็ดสีแดงๆนะคะ โรยลงไป เดี๋ยวเขาก็จะ หยุดเองนะคะ เพลี้ยจะไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหมดฤทธิ์เมื่อไหร่เขาก็มาอีกนะคะ คอยดูนะคะ อย่าให้ห่างนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ่ายให้ได้ชมนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ โรยสตาร์เกิลจีไปนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดแดงๆนะคะ นี่ค่ะ เพลี้ยเขาก็ยังอยู่นะคะ ตรงโคน แต่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ โรยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเพลี้ยเขาก็จะแห้งไปเองนะคะ นี่แหละค่ะ พยายามหมั่นดูนะคะ 2-3 วัน ดูทีนึงนะคะ บางทีเรา เห็นบอนสวยๆ ถ้าตราบใดนะคะ ใบยังไม่หงิกไม่งอนะคะ เราก็จะไม่ได้สังเกตนะคะ นี่ค่ะ อากาศเย็นนะคะ จะไม่ค่อยได้มาเปิดตู้เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้ออก มาดูบอนสีนะคะ ไม่ได้ลงคลิป แต่ว่าช่วงนี้ก็ อากาศเริ่ม ร้อนแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะได้ถ่ายบอนสีสวยๆ จะได้มาดูบ่อยๆ ให้ได้ชมกันบ่อยๆแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ